โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ว้าว
โอ้
ว้าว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 
มาดิเจดีเว้ย
ว้าว ว้าวว้าวไอ้น้องพี่โดนไล่น้อง
โอ้โดนเหมือนกันโอ้
เข้าซอยเข้าซอย
ไอ้แดงไอ้แดง
เฮ้ย
ไอ้แดง
ว้าวว้าวโอ้ติดติดติด โอ้โอ้
นี่
โอ้
ปืนวัน
น้อง
ปืนนี้ไม่ทำอะไรปืนเลเซอร์ทำอะไรไม่ได้
น้อง
กี่ตัวตามเนี่ย
พี่โด นไอ้ตาไล่โอ้
ตามมาดิไอ้ตา
โอ้
ยมมาทูต
ยมมาทูด โอ้ เอ้ยแอบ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  แอบแอบ น้องขึ้นรถ
ไม่ผมจะไม่ขึ้นรถไปแบบนั้นจะทำแบบนี้ โอเคป่ะวิธีการอยู่ยังไงผมก็ไม่ล้ม โอเค
เออไป โอ้
ว้าว
ไม่ทำอะไรวะนั่นอะ
เอาปืนกับวิธีการดูนะ ขอกดย่อกด
นั่งดีๆเถอะน้องไหนวะเออเอาเอา โอ้โอ้
โอ้ โอ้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 
โอ้โอ้
เช็ด
โอ้โอ้โอ้เบาได้เบาเบาได้เบา
โอ้เช็ด เดี๋ยวพี่ดอมผมยังมีหัวอยู่บอก
โอ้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 ล้อรถล้อรถโอ้
ว้าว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  เฮ้ยพี่เดี๋ยวเราใช้ step นี้เว้ย step พระเจ้าเวลาจนตัวเวลารถละพังอ่ะทำแบบนี้เว้ย โอ้ย เวลารถละพังทำแบบนี้เว้ยพี่เราจะรอดแน่ๆต้องรอด
อาจารย์ไม้ลมอาจารย์ไม้ลมน้องช่วยพี่ด้วยอาจารย์ไม้ลมเป็นนี้กูอยู่
เฮ้ย
โดนซุ่มโจมตีอยู่
ไอ้ล่มมานี่ไอ้ล่ม แกมานี่ไอ้แก
เฮ้ยน้องพี่วิ่งไปขึ้นรถเอา
รถพังแล้วพี่รถพังแล้ว
น้องขึ้น
นี่ รถพังแล้วรถ
เอา
เหลือสอง
โอ้
ว้าวปักมือเนี่ย ทำอะไรอุ้ยเชี่ย
อาจารย์แดงน้องขึ้นรถขึ้นรถ
ว้าวตกรถพังเลยอีก
ขึ้นรถ น้องขึ้นรถ โอ้
โดนรถข่า
กูไม่อยู่แล้วโอ้
ไป
โอ้
เนี่ยปักรถใส่นะ
ปักรถใส่
เอาเยอะเยอะเชี่ยเชี่ย ไอ้เหี้ย แล้วพี่ผมจะใช้สเต็ปพระเจ้านี้
สเต็ปพระเจ้าอ่ะ
ดู ว้า ยังไม่ทันใช้เลยวิ่งเร็วจังว่า
เฮ้ยมันวิ่งเร็ว
ใช่ตัวเอง
เอ้ยเอ้ยเอาโอ้
ว้าว เอารถหาย
อาจารย์แดง
นี่
เอ้ยเดี๋ยวพี่ว่าพี่เคลียร์แบบก่อนที่มันแหลกว่ะ
<laughs> พวกโกเรียน มานี่ นี่เหวี่ยงนะ
เออลบแม่งเลย
โอ้ย เดี๋ยวจะจับจำสแกร์ โอ้
ท่าน
อะไรเยอะด้วย
ท่านชาติชาติร้อยกว่าคน
เดี๋ยวเทสพลังชาติดิเทสพลังชาติอู้โอ้ โอ้ โอ้แล้วนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละคร เออพี่รับ
ขึ้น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 โอ้
เออ อ่อนนะโดนขาแล้วมึงร้องอ่อนฮะ
อ่อนนะ
อ่อนฮอตอ่อนฮอตอ่อนกลัวปะล่ะเคยกลัวปะล่ะเคยกลัวปะล่ะ
โอ้ย อ่อนนะโอ้ย
โอ้ไม่อยากหน้าวิก
อ๋ออ๋อมีคนละทางกันแล้วโอ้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 
เอาเอือ โดนแดกโอ้
โอ้ เฮ้ยจูเฮ้ยเฮ้ยทางตันทางตัน
ไม่ พี่ อยู่ตรงนี้ดิ เนี่ยมายืนตรงเนี้ยใต้รถ มีสับปัดเอา โอ้ย จะจับปัญจาแล้วคอย
ทำไมต้องยืน
หลัง
เออโอ้โอ้โอ้ออกไปโอ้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 
โอ้ย มันจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ยท่านชาติหาย
ไม่ตาย
โอ้ย ยังไม่ตายเหรอ
มันไปหลบหลังบ้านนะมันเหลี่ยม
มันเหลี่ยม
เอากระโดดได้ด้วยเว้ย เฮ้ย มันไง
มากันได้หมด
เอาไง
โอ้
ว้าว
เฮีย
ที่บินอยู่บนฟ้าก็ไม่ค่อยปลอดภัยนะ
ไอ้เหี้ย พี่ พี่โดนอะไรไอ้เหี้ย
พี่โดนอะไรเหมือนกัน
โอ้
เอา
โอ้
ก็ตีกูไม่พักเลย มาพี่เราต้องมาถ่ายรูปกันนี่จะถ่ายข้าจะชาติเป็นหลักฐานไปแจ้งตำรวจ โอ้ย
โอ้
เชือก
เชือก
ไป
จะเอามาวัดอะไร
เชือกไม่ช่วยเลย
น้อง เหนื่อยละ
เออ
พี่บอกไปแค่นี้ก่อนดีกว่าวะ